สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้อยู่กันใน map Circus Defense Tower กันทุกคน
คุณมิวครับ
ว่าแต่คุณมิวไปไหนแล้ว คุณมิว
คุณมิวอยู่ตรงนี้ครับ อยู่กับผมครับใช่ไหม
คุณมิว เราไปเล่นกันเราเอา map อะไรดี เราเอา cave เราเอาถ้ำดีกว่า
ครับ เดี๋ยวไป
ผมเข้าไปแล้วนะ คุณมิวอยู่ไหนเร็วๆ
คุณมิวมาแล้ว16
อันนี้เราน่าจะเล่นสองรอบน่าจะจบนะ
คุณต้องการเยอะใช่ไหม ผมติดตั้งให้แล้วนะ เนี่ย
ผมก็มีเพียบเลย ผมมีน่ารักมากอะ เราเอาเป็นปานกลางแล้วกัน ผมไม่อยากเสียหลากหลาย ผมไปดักรอตรงนี้ก่อน
ผมจะอยู่ตรง
แรกๆเหมือนเราต้องการเงินแต่ก็ไม่มีแต่สุดท้ายพอเล่นไปเล่นมาคือเงินเราเยอะมาก
ขนาด
เยอะสุด
เยอะแล้ววางตัวไม่ได้เลย200งั้นผมเอาโกลเด้นผมมี
ๆปึ๊บ
โอ้โห เงินสด9เอาตรงๆนะ
เงินสดผมก็น้อยเหมือนกัน
เกิน
หนูเหลือ12อ่ะ
ผมก็12แล้ว15
เออมันเท่ากันครับ มันอยู่ด้วยกันครับ หรือเปล่า
ไม่น่าเท่านะ
เอาไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
คุณมิวเท่าไหร่แล้ว
เอ้ยอยู่ด้วยกัน
ผม155
155ซื้อตัวเดียวกันก็เลยต้อง
ไม่ใช่
ผมไม่มีตัวราคาถูกนะ
ผมก็ไม่มี ผมมีพรมมี่ ไอตัวสามเหลี่ยมชื่ออะไรก็ไม่รู้ หนอนแล้วก็เกงก้าแล้วก็พรมมี่ทองคำอีก10 บาทก็ซื้อพรมมี่ทองคำได้แล้ว
เอาผมจะซื้อ โอเค ผมซื้อแล้ว
มันหลุด
ผมก็ซื้อแล้ว เราต้องไปดักรอทางนี้เหรอมั้ง
หลุดอ่ะ ไอตัวนี้มันหลุดออกมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ตุย
เดี๋ยวผมซื้อไอ้นี่
ผมมี25 บาทเอง
ได้แล้วได้แล้ว
เนี่ยมันจะมาแล้ว
เดี๋ยวเรามี
ต้องหาสร้างตัวอะไรไปก่อน
300 เดี๋ยวผมก็จะเพิ่ม
แล้วหนูมาดักตรงนี้
คุณไอตัวริบบิ้นอะเกงก้าหรือเปล่าชื่ออะไรก็ไม่รู้อะ คุณมันราคาแพง ถูกกว่าผมมีทองคำแต่สแตนมัน100เท่ากันเลยนะ
หรอ
อีก5 บาท คุณมาทำแบบนี้ได้ด้วยนะคุณเราไปขวางทางเดินมัน
เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ
ถ้าเป็นหมาฮอทดอกสีดำ เลื่อน10,000อ่ะคุณผมไปขวางมันแล้วมันเดินไม่ได้
ไม่คุณไม่ได้ขวางผมนี่แหละเป็นคนคิดค้น
มันมี 2ตัวผม เราก๊อปปี้คุณจีน่า
นี่น่ะเหรอปานกลางยากเลย เดี๋ยวผมจะดูวี่แววตรงนี้ให้นะคะ ผมจะช่วย
แอบตุยซะแล้ว
คุณมิวตุยเหรอ
ไม่ใช่ ไอตัวสี่เหลี่ยมเมื่อกี้อะ
อ๋อ วางโกลเด้นผมมีสักตัว โกลเด้นผมมีมันโหดนะผมว่า โห บิ๊กเบิ้มขวางทาง
นี่นี่
โอ้ยบิ๊กบัมมาแล้วเราจะต้องรีบสร้างแหละทุกคนไม่ไหว ไม่ไหวจริง มาแล้ว ขวางไม่ได้ บางตัวก็ขวางไม่ได้
ตัวนี้ขวางได้แต่มันใหญ่เกิน
หรอ
เราก็จะเลื่อนตามไป
ก็ช่วยได้อยู่นะ เดี๋ยวไปช่วยอีกพี่มาช่วยอีกแรงนึง
ผมข้ามดีกว่า ผมข้ามดีกว่า ผมจะได้เงินสดเพิ่ม ผมมี200แล้ว
แต่ถ้าจบ turn
พี่ข้ามคืออะไร
อ้าว
หนูอัพไอตัวพระจันทร์ให้ เดี๋ยวมันก็จะ
พี่ขาข้ามคืออะไรหรอ
ข้ามเราจะได้เงินสดเพิ่ม100
ใช่ใช่
แล้วทำไมต้องข้าม
แต่ว่าหนูซื้อพระจันทร์หนูซื้อพระจันทร์ก็จะได้เงินสดบวกอีก300
คุณมิวผมว่าอีก5 นาทีเต็มเซิร์ฟแน่ คุณเคยเป็นไหม สร้างทุกตัวจนสร้างไม่ได้แล้ว
เป็นฮะ
ผมเป็นตอนนั้นผมเล่นกับใครก็ไม่รู้
คุณเล่นกับผม ผมจำได้ตอนที่ มาแบบนี้
ตอนนั้นผมเล่นกับคนที่ชื่อทัดดอกแฮมรี่ ไม่ใช่เพื่อนผมใครก็ไม่รู้แต่ผมเข้าไปตามเขาผมอยากเล่น เขามีตัวแล XX อ่ะ 69จีน่าหายหัว เก๋ คุณมิวเกกัน เฮ้ย
ไม่
คุณมิวได้สุ่มได้ดวงจันทร์เหรอ
ผมสุ่มเพชร200แล้วได้ดวงจันทร์มาฮะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเชฟแต่มันแพงมาก
เท่าไหร่เหรอคุณมิว
800
แล้วดวงจันทร์เท่าไหร่คุณมิว
ตอนนี้
คุณมิวดวงจันทร์เท่าไหร่
ดวงจันทร์300ฮะ แต่ถ้าเกิดอัพไปเรื่อยๆมันก็จะแพงขึ้น แล้วก็จะได้เงินสดแบบว่าสมมติว่าเราข้าม ขึ้นไปหนึ่งอันเราก็จะได้เงินสดบวกเพิ่มฮะ
ผมจะวางไปเรื่อยๆ
อุ้ย เป็นไงได้เงินเยอะไหมฮะ
โหเยอะมาก
รวย
โห มันเยอะมากคุณมิว ผมเหลือ2 บาท
ผมเหลือ1,000 บาท
เอาไปทำอะไรหมด
สร้างกิ่งก้าวหมดแล้ว
จริงก็เอาไปทำอะไร
แต่มัน100เลยนะ คุณมาวางอะไรแถวนี้
ผมอัพประจันให้แล้วไง จะได้มาประมาณ1,000
โอเค
โอ้ my god เคนก้าผมถึงขีดจำกัดแล้วต่อไปผมต้องเอา